Zone Zean Game สนุกซ่าบ้าพลัง by ตันซันซู Talon Book
ด้วยรูปแบบของเกม Tekken 8 ที่ค่อนข้างเร็ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ เลยรู้สึกกดดันเป็นพิเศษครับ
แต่ละคนคือทั้ง สิบสาม ท่านเป็นตัวตึงทั้งนั้นเลย
ก็ต้องบอกว่าคัดมาเนี่ยคัดมาแบบเน้นๆเลย ไม่ได้เอาไก่กาเข้ามา
อืม ครับผม
เอาตัวตึงๆเข้ามาจัดเพื่อ Talon Book โดยเฉพาะ
อยากจะบอกอะไรคุณบุ๊กเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเคลนะครับ อยากจะบอกบุ๊กว่าจะทำอะไรก็เกรงใจทรงผมพี่ด้วย
นี่
ซุปซีเคนะครับอยากจะบอกบุ๊กนะครับว่าอย่าทำร้ายน้องหมีเด้ง
ให้คุณบุ๊กได้บอกอะไรพวกคุณบ้างดีกว่านี่ฮะ
บุ๊กบุ๊กบุ๊กขอตึงๆนะ
เออ
ขอตึงๆนะ
เออ เอาจัดๆเลยใส่เต็ม
ตึงๆนะ
จริง
ข้อไปเลยโอ้ยเอาเต็มแรงไปเลยล่ะ
พอแล้วให้มันพูดเถอะ
อะไร
จริงๆอ่ะกติกาเนี่ยโอ้มาเหมือนมาเอารางวัลฟรี เพราะฉะนั้นอ่ะคนแพ้ต้องพิจารณาตัวเองนะครับ
นี่
เอาแล้วบุ๊กบอกอากูละเลยครับแล้วมาปล่อยโซ่
ครับ โดนแล้วฮะ
อัดรัวๆ มาเทพลมหมีแล้วยังไงดีอ่ะโดนโดนโดนเอาแล้วไงเอาแล้วไงพอเนตเฟรม
โอ้โหยายงัด คอมโบไหมมามา มาโอ้ยมัน
ทีเบิร์ดไม่ได้ครับแล้วเคลียร์ล่างได้คอมโบได้คอมโบแล้วไง
อืม โดนคืน อืม
อัดไปอีก
อุ้ยอืมไม่โดนเอ้ย
สะบัดไปอินเฟรมด้วยทางด้านของซุป
โดนเลย เขี่ยล่างและโอ้ยมาไม่เยอะ
อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งแล้ว
หมีเป็นตัวละครที่หนึ่ง combo จริงๆ มันก็ตายเลย ก็ถือว่าเขาให้โอกาสผมแล้วล่ะ
เลือกด่านที่ถนัดได้ครับปิกาจู
เอ อ
อาหมีเอาแล้วครับเอามาแล้วหมีโอ้ยปล่อยแซลมอน
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้ย
เลือดแดงแล้วแล้วเลด
โอ้
โอ
ยโอ้โห
้ เรียบร้อยเต็มเต็มครับ
จิน อุ้ย
ทิ้งประดูพี
โอ้โห จบเลย
จบเลย
นี่จิน
เต็ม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 
ดีใจครับ ไม่คิดว่าจะ react เมื่อกี้ทัน
อย่างที่บอกครับ Tekken เป็นอะไรที่เร็วมาก ผิดนิดนึงก็จบแล้วยังไงแล้วครับ
อืม <laughs> อ้ายนิดเดียว
ไม่โดนครับ
นิดเดียว